อ่ะ เพื่อนบ้านทุกคน พวกคุณดูให้ดีนะ วันนี้ฉันจะตัดขาดกับเหอเจีย ตัดขาดกันโดยสิ้นเชิง อ่ะ คุณบ้าไปแล้วหรือ ซูเสี่ยวหุย ตัดขาดกันโดยสิ้นเชิง อย่าเสียใจทีหลัง เจียหมิง ถ้าเธอจะขีดเส้นแบ่งให้ชัดเจนกับคุณ ก็อย่าไปไว้หน้าเธอเลย ตอนนี้เราโทรแจ้งตำรวจเถอะ ของที่ถูกทำลาย ต้องให้เธอชดใช้ โอเครีบโทรแจ้งตำรวจเลย พอดีฉันมีเรื่องจะพูด อยากจะคิดบัญชี ตำรวจมาแล้ว จะได้ไม่ต้องเบี้ยวหนี้กัน คุณมีบัญชีอะไร แน่นอนว่าคือเงินเดือนที่คุณเอาของฉัน เงินเดือนของฉันต่อเดือนคือ เจ็ดสิบเก้าหยวนแปด สามปีมาแล้ว ก็เป็น สองพันแปดร้อยเจ็ดสิบสองหยวนแปด รวมดอกเบี้ยแล้ว คุณช่วยเติมให้เป็นจำนวนเต็มหน่อย คุณคืนให้ฉันแค่ สามพัน ก็พอ ที่เหลือก็ถือว่าเอาไปทิ้งทิ้งขว้างๆ เหมือนให้หมา เงินจำนวนนั้นคุณให้ฉันใช้เอง เจียหมิง แค่คุณยอมอยู่กับฉัน ฉันยินดีตอบรับทุกข้อเสนอของคุณ จริงหรือ อืม เป็นแบบนี้ใช่ไหม แม่ของฉันเหรอ อยากเปลี่ยนเครื่องใช้ไฟฟ้าที่บ้านให้เป็นของใหม่ ฉันในฐานะลูกชายอยากทำให้แม่มีความสุข แต่ตอนนี้เงินไม่ค่อยพอใช่ไหม อาฉันเข้าใจแล้ว ฉันมีเงิน วันนี้โรงงานเพิ่งจ่ายเงินเดือน ฉันให้ทั้งหมดกับคุณ ห้าห้า อันอื่นไม่ต้องนับ ก็แค่พูดเรื่องนี้ ทีวีและเครื่องซักผ้ารวมกันต้องหลายพันอยู่ เงินเดือนเดือนนี้ยังไม่พอเลย ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มตั้งแต่เดือนหน้า ให้เงินเดือนของฉันทั้งหมดเพื่อให้คุณดูแล คุณไปคุยกับคุณเหอให้ดีๆ เดี๋ยวก็ค่อยๆเก็บได้เพียบ โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ แบบนี้แหละ จากนั้นฉันจะไปช่วยคุณรับเงินเดือนด้วย เก็บไว้ที่ฉันนะ ถ้าคุณต้องการเงินก็แค่ขอฉัน แบบนี้จะดูเหมือนเป็นครอบครัวมากขึ้นนะ คุณพูดถูกไหม อ่ะ เจียหมิงคุณดีมากจริงๆ เฮอเจียหมิงคุณคงไม่คิดว่า คนที่คุณเล่นเกมจิตวิทยาให้ ซูเสี่ยวหุ้ยคนที่มีความรักตลอดชีวิต ตอนนี้ตายไปแล้ว โอ้ คุณบอกว่าฉันยินดีให้คุณใช้เงิน คุณมีหลักฐานอะไรไหม ฉัน ห้าฉันไม่มีหลักฐาน แล้วคุณมีหลักฐานอะไรล่ะ นี่มันคือฉันเอาเงินของคุณไป ใช่แล้ว การใส่ร้ายทั้งหมดขึ้นอยู่กับปาก ฉันยังพูดถึงคุณอยู่ เอาเงินเดือนของลูกชายฉันเจียหมิงไป สมุดเงินเดือนของทั้งโรงงาน ด้านบนมีชื่อคุณอยู่ ลายเซ็นของเหอเจียหมิง ห้า แล้วมันจะเป็นยังไง อย่าลืมว่าเจ้าของโรงงานคือใคร นั่นคือพ่อฉัน ต้องมีหลักฐาน คุณต้องนำมันออกมาด้วย ใช่ ถ้าคุณมีความสามารถก็นำออกมาสิ หลักฐานอยู่ที่นี่ ฉันสามารถเป็นพยานให้ซูเสี่ยวหุยได้ ชุนลี่ อยู่ในมือของชุนลี่ แต่มีสมุดเงินเดือนของทั้งโรงงาน เฮอเจียหมิง ครั้งนี้คุณไม่คิดจะเบี้ยวหนี้ไหม ดี คุณทั้งสองร่วมมือกันหลอกลวงฉันหรอ เฮ เฮ ถ้าคุณกล้าแตะต้องซูเสี่ยวหุยอีก คุณลองดูสิ โอ้ยลูกชาย ซูเสี่ยวหุย ถ้าคุณไม่รู้จักสำนึกอีก คุณเชื่อไหมว่าฉันจะให้พ่อฉันไล่คุณออก คุณจะไม่มีเงินเดือนแม้แต่บาทเดียวในอนาคต ไม่จำเป็น ฉันจะลาออกไม่ทำแล้ว อ้า ให้พ่อคุณเสร็จแล้ว ก็ถือว่าของฉันด้วย ซูเสี่ยวหุยวันนี้ฉันไม่ถือสากับคุณ กลับไปคิดทบทวนให้ดี อย่าพูดจาเปล่าประโยชน์ รีบคืนเงินมา ไม่อย่างนั้นฉันจะเรียกตำรวจ ฉัน เงินทั้งหมดฉันใช้ไปแล้ว ตอนนี้ไม่มีเงินจำนวนมากขนาดนั้นออกมาได้ เขียนใบรับรองหนี้ อืม กลืนน้ำลาย เสี่ยวโจวทำได้ดีวันนี้ แต่คุณต้องจดจำเอาไว้ ต่อไปนี้ ถ้ามีใครกล้ารังแกคุณอีก ก็จัดการให้หนัก ถ้ามีปัญหาแม่จะรับผิดชอบ กลืนน้ำลาย โอเคงั้นเราไปกันเถอะ เฮ้อซูเสี่ยวหุย คุณหยุดอยู่ตรงนั้น ฉันจะให้โอกาสสุดท้ายกับคุณอีกครั้งนะ คุณคิดให้ดีนะ ถ้าคุณไม่ขอโทษเราทันที ฉันจะไม่ให้โอกาสคุณอีก โอกาสครั้งที่สองแล้วนะ ใครจะสนใจล่ะ เฮ้อ แล้วจะทำอย่างไรดีล่ะ นี่คือ เชิญเข้ามา พี่สาวซูเสี่ยวหุย คุณเฟโนเมนเข้าใจแล้ว เฮอเจียหมิงคนแบบนั้น ไม่คู่ควรกับคุณเลย ก่อนหน้านี้ฉันมันโง่เกินไป ชุนลี่ วันนี้ขอบคุณที่คุณออกมาช่วยฉัน แต่คุณไม่ควรใจร้อนขนาดนั้น มาลาออกด้วยกันเถอะ เป็นความผิดของฉันที่ทำให้เธอลำบาก ซูเสี่ยวหุย อย่าพูดแบบนี้เลย ไม่ชอบพวกเขาในตระกูลเหออยู่แล้ว คุณเหอแค่คิดแต่จะหาประโยชน์ให้กับตัวเอง ไม่สนใจชีวิตหรือความเป็นอยู่ของคนงาน โรงงานก็ใกล้จะไม่ไหวแล้ว แต่ แต่โรงงานนี้ถึงจะขาดทุนมากแค่ไหน ก็ถือว่าเป็นงานที่มั่นคง ตอนนี้งานที่มั่นคงนี้หายไปแล้ว พวกคุณคิดกันไว้หรือยังว่าจะทำอะไร ฉันตั้งใจจะเริ่มธุรกิจ เริ่มธุรกิจ วันนี้ตอนกลางวัน เพิ่งไปพูดคุยกับร้านตัดเสื้อของอูเซินมา ฉันจะช่วยเธอส่งสินค้า เธอจะช่วยฉันขาย ซูเสี่ยวหุย ตอนนี้ขายเสื้อผ้ามันไม่ง่ายเลย และการขายส่งก็มีกำไรน้อยอยู่แล้ว เธอยังทำคนเดียวอยู่ จะทำเงินได้ไหม ซูเสี่ยวหุยฉันสนับสนุนเธอ ฉันกลับไม่เคยคิดถึงเรื่องการทำเงิน แค่ ตอนนี้ต้องการเงินก้อนหนึ่งเพื่อซื้อวัสดุ เฮอเจียหมิงไอ้เวนนี่ ถ้าเขาไม่คืนเงินฉัน ความร่วมมือระหว่างฉันกับอูเซินอาจต้องยกเลิกไปแล้ว เสี่ยวหุย ที่นี่ฉันมีห้าร้อยบาท เอาไปใช้ก่อนนะ อืมถ้าหากไม่พอ เอานาฬิกานี้ไปจำนำก็ได้นะ แลกเงินหน่อยนะ เฮ้ยอย่าคุณกู้ เงินจำนวนขนาดนี้ฉันไม่สามารถรับได้ ถ้าหากทำไม่สำเร็จ นี่มันไม่ทำให้เธอเดือดร้อนไหม ไม่เป็นไรฉันเชื่อในตัวเธอ ฉันก็เชื่อในตัวเธอเหมือนกัน วันนี้ฉันเพิ่งได้รับเงินเดือน มีหนึ่งร้อยบาท ให้เธอทั้งหมดเลย ชุนลี่คุณกู้ ขอบคุณพวกคุณ เงินก้อนนี้ฉันจะถือว่าเป็นหุ้นของพวกคุณ ถ้าหากทำกำไรได้เราทุกคนจะแบ่งกัน อืม โอเสี่ยวหุย ฉันอยู่ที่บ้านดูเสี่ยวโจ เธอกับคุณกู้ รีบไปตลาดซื้อผ้าหน่อยนะ คืนนี้เราจะเริ่มทำงานกัน แม่คุณลุงกู้ พวกคุณออกไปข้างนอกได้สบายใจนะ เสี่ยวโจต้องอยู่ที่บ้านอย่างดีแน่ เสี่ยวโจจริงๆเป็นเด็กดี ไปกันเถอะ เสี่ยวโจ เธอดูคุณลุงกู้สิ กับแม่เธอเข้ากันดีไหมนะ ถ้าคุณกู้เป็นพ่อของฉันก็ดีสิ ฉันกลับมาแล้ว กลับมาแล้วนะ สวัสดีแม่และลุงกู้ พวกคุณกลับมาแล้ว พี่ซูเสี่ยวหุย บ้านเรามีแค่จักรเย็บผ้าเครื่องนี้ และก็มีแต่คุณที่ทำเสื้อผ้าได้ เราช่วยคุณทำอะไรได้บ้าง ชุนลี่ พี่กู้ ฉันจะสอนพวกคุณตัดผ้า เออ เฮ้อ ซูเสี่ยวหุย คุณไปวาดแบบได้เลย เรื่องผ้าพวกนี้ให้ฉันจัดการก็พอ พี่กู้ทำเรื่องตัดผ้าแบบนี้ คุณผู้ชายตัวใหญ่ทำได้ยังไง เฮ้อ ตอนฉันยังเด็กฉันเคยเรียนรู้กับแม่ เรียนรู้เบื้องต้นไปหน่อย นี่ไม่ใช่ว่าได้ใช้ประโยชน์ตอนนี้เหรอ พี่กู้ ไม่คิดเลยว่าคุณจะไม่เพียงแต่ฉลาดและมีฝีมือ ยังทำงานละเอียดพวกนี้ได้อีกนะ เฮ้อ เฮ้อ พี่ซูเสี่ยวหุย ผู้ชายดีๆอย่างพี่กู้ ไม่ค่อยจะเจอมากนักนะ อ่ะ ชุนลี่ ยังจะช่วยฉันทำงานไหม อืม ช่วยแน่นอน มามา อู่เซิน ซูเสี่ยวหุยมาที่นี่แล้ว เรามาเพื่อส่งของให้คุณแล้ว รวมทั้งหมดห้าสิบชิ้น ไม่มากไม่น้อยทั้งหมดอยู่ที่นี่แล้ว ฮ่าฮ่า คุณดูสิ นี่แหละฝีมือของซูเสี่ยวหุยดีจริงๆ นี่เสื้อผ้าทั้งหมดมากมายขนาดนี้ ทำออกมาได้ทั้งเนียบและเร็วเลยนะ ฮ่าฮ่า อู่เซิน ใช้โอกาสที่วันนี้คนงานหยุดกัน เรารีบเอามันมาขายกันเถอะ วันนี้ต้องขายดีแน่นอน ดีดี ดี งั้นเริ่มกันเลย ฮ่าฮ่า ท่านเพื่อนบ้านทุกคน มาเดินดูดูกันเถอะ เสื้อฮู้ดรุ่นใหม่วางขายแล้ว ผลิตจำนวนจำกัดเพียงห้าสิบชิ้น มาถึงก่อนได้ก่อน เฮ้พี่สาว ดูหน่อย มาถึงก่อนได้ก่อน เฮ้เฮ้เฮ้อย่ารีบ อย่ารีบนะ มามา มา ทีละคนคน อย่ารีบ ฮ่าฮ่า อุ๊ย เหนื่อยกันใช่ไหม รีบดื่มน้ำสักหน่อย เฮ้ ฮ่าฮ่า ขอบคุณอู่เซิน เสื้อผ้าห้าสิบชิ้น ขายหมดในหนึ่งบ่าย เสี่ยวหุย ทำเสื้อผ้านี้ขายง่ายมากเลยนะฮ่า อู่เซิน นี่คือค่าคอมมิชชั่นที่ตกลงกันไว้ รวมทั้งหมดเป็นเงินสองร้อยห้าสิบหยวน ฮ่าฮ่า เงินนี้ฉันไม่เอา ครั้งนี้ฉันจะสั่งของอีกหนึ่งล็อตกับคุณ รอบนี้ต้องห้าร้อยชิ้น โอ้ ห้าร้อยชิ้น แล้วเงินเหล่านี้ล่ะ ก็ถือว่ามัดจำแล้วกันนะ ได้เลยครับอู่เซิน ฉันจะส่งของให้คุณภายในสิบวันแน่นอน อืม ดี ฮ่าฮ่าฮ่า เสี่ยวหุย เธอสุดยอดจริงๆ นี่คือรายได้ก้อนแรกของเรา ขอบคุณทุกคนที่ช่วยเหลือ วันนี้มาที่บ้านฉันนะ ฉันเลี้ยงทุกคนกินข้าว เกิดอะไรขึ้น ทำไมถึงหยุดงานล่ะ ใบสั่งพวกนั้นเป็นของฉันนะ ต้องขอจากหลายคนเลยทีเดียว ถ้าพลาดกำหนดเวลา โรงงานของฉันก็คงจะเสร็จไปเลย ช้างจังเหอ เครื่องจักรนี้ มีแค่ซูเสี่ยวหุ้ยเท่านั้นที่สามารถควบคุมได้ เขาไม่อยู่แล้ว เราก็ทำอะไรไม่ได้เลย ซูเสี่ยวหุ้ยไปไหนแล้ว ได้ยินมาว่าลาออกแล้ว ลาออกแล้ว เกิดอะไรขึ้น ทำไมฉันไม่รู้เลย เขาคิดจะขาดงานหรือเปล่า แจ้งการเงินให้หักเงินเดือนเธอก่อน ช้างจังเหอ ซูเสี่ยวหุ้ย เธอเพิ่งไปทำให้บ้านคุณวุ่นวายเมื่อสองวันที่แล้ว คุณยังไม่รู้เหรอ อะไรนะ โอ้ ผู้หญิงคนนี้ซูเสี่ยวหุ้ย ปกติเธอแต่งตัวเหมือนไก่โรคภัย พอเกิดอาการโกรธขึ้นมา สุดยอดมากเลย เจียหมิง คุณพูดสิ หรือว่าไปมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนอื่นแล้วหรือเปล่า เป็นไปไม่ได้เด็ดขาด ความมั่นใจแบบนี้ฉันยังมีอยู่ ซูเสี่ยวหุ้ย หัวใจทั้งหมดอยู่ที่ฉัน ปัดออกไม่ได้เลย อ้าว เจียหมิง นี่มันเรื่องของเธอกับโจจิ้งอีใช่ไหม โดนเธอจับได้ อ่ะ โอ้ย ฉันบอกซูเสี่ยวหุ้ย ทำไมถึงเหมือนกินยานรกเข้าไปแบบนั้นล่ะ เธอแน่นอนว่าเพราะเรื่องนี้เลยงอน มางอนฉันอยู่นี่ อืม อืม แล้วจะทำยังไงดีล่ะ มีแล้ว เฮ้ แล้วแบบนี้จะสำเร็จได้ไหม โอ้ย สบายใจเถอะแม่ เธอแค่ต้องการขู่ฉันเท่านั้น อีกไม่กี่วัน ก็จะกลับมาโยเยขอให้ฉันยกโทษให้ พระเจ้า คุณปู่ ฉันแค่ไม่กลับมาไม่กี่วันเอง บ้านนี้ วุ่นวายมากเลย ก็ไม่ใช่ผู้หญิงซูเสี่ยวหุยนั่น พาโกเจี้ยนหัวมาที่บ้านเพื่อทำเรื่องวุ่นวาย คุณปู่ คุณต้องช่วยฉันและคุณยายให้ได้ ขาดงานโดยไม่มีเหตุผล ยังพาคนมา ที่บ้านมีเรื่องวุ่นวาย นี่ช่างกล้าได้กล้าเสียจริงๆ สบายใจได้เลยพ่อ ฉันได้ไล่เธอออกให้แล้ว ฉันคิดว่าเธอเป็นคนแบบนั้น เดี๋ยวก่อน ไล่ออก เกิดอะไรขึ้น เฮ้พ่อครับ ดูสิ นี่คือชื่อที่ฉันเลียนแบบจากสมุดบันทึกของพ่อ เหมือนหรือเปล่าล่ะ แบบนี้เป็นผู้หญิงที่น่ารังเกียจ ต้องให้เธอเห็นสีหน้าสักหน่อย ให้เธอรู้ว่าคนไหนคือผู้มีอำนาจ ฉันจะทำอะไรเธอล่ะ พ่อทำไมตีฉันล่ะ ไอ้บ้าใครให้ออกเธอล่ะ เธอมีสิทธิ์อะไรในการไล่เธอ พ่อฟังฉันพูดจนจบก่อนสิ ฉันแค่ต้องการขู่เธอเท่านั้น ใช้เวลาไม่นาน จะมาร้องให้ขออภัยฉัน เธอจะโกรธขนาดนี้เลยเหรอ เธอไปเรียกเงินเดือนจากเจียหมิง ยังบีบให้เขาเซ็นใบเสร็จหนี้สามพันหยวนอีก ตอนนี้ไปหาซูเสี่ยวหุ้ยได้เลย ไปขอโทษเขาก่อนเถอะ อะไรทำให้ฉันต้องไป ทำไมคุณถึงเข้าข้างคนอื่นล่ะ พอเถอะ รู้เรื่องอะไรบ้างล่ะ ตอนนี้ซูเสี่ยวหุ้ยไม่อยู่ เครื่องนั้นในห้องมีแค่เธอที่ใช้เป็น ตอนนี้งานเร่งมากเธอจะทำยังไง บอกฉันมาว่าจะทำไงดี งั้นเธอต้องคิดหาหนทางนะ เจียหมิง ฟังฉันนะ เธอไปก่อนนะไปทำให้เธอนุ่มนวลก่อน ไม่ว่าจะใช้วิธีไหน ต้องทำให้เธอกลับมาให้ได้ เธอแค่กลับมา วิกฤตในโรงงานนี้ก็จะหมดไป เรื่องเงินของเธอก็จะได้รับการแก้ไขด้วย แบบนี้ไม่ดีเหรอ รีบไปเลย ทำสองอย่างในครั้งเดียวรีบไปเถอะ โอเคโอเค รีบไปเถอะ มาที่นี่เสี่ยวโจกินเนื้อให้เยอะๆ ตัวสูงและแข็งแรง ต่อไปนี้ไม่มีใครกล้ามากระทบเธอแล้ว ขอบคุณคุณอากู้ ไม่เป็นไร ขอบคุณคุณพี่กู้มากในวันนี้ โอ้ยไม่ต้องเกรงใจ เสี่ยวโจน่ารักและน่าฟัด น่าเอ็นดู ชาติก่อน กู้เจี้ยนหัวไม่เคยขาด ยอมออกหน้าเพื่อเสี่ยวโจ แต่ฉันไม่เคยให้สีหน้าเขาดีเลย จริงๆแล้วอยากตบหน้าตัวเองสักที นั่นคือพี่สาวเสี่ยวหุยและพี่กู้ พวกคุณกินไปก่อนเถอะ ที่บ้านยังมีแขกอยู่ฉันขอลาไปก่อนนะ ชุนลี่ช่วยระวังหน่อยนะ มากินกันเถอะ คุณลุงกู้ ถ้าคุณสามารถอยู่กับฉันทุกวันได้ จะได้กินข้าวด้วยกัน เรื่องนี้ต้องถามคุณแม่ของคุณนะ ฮ่าฮ่าฮ่า แม่คุณเห็นด้วยกับคุณลุงกู้หรือเปล่า มาที่บ้านเรากินข้าวกันไหม ถ้าคุณกู้ตอบตกลงฉันก็ไม่มีปัญหา ดีจังฉันมีความสุขมาก เสี่ยวโจ กินให้มากๆ นะ เสี่ยวหุย กู้เจี้ยนหัว ดึกขนาดนี้คุณทำอะไรอยู่ที่บ้านเสี่ยวหุย คุณกู้มาที่นี่ตามคำเชิญของฉัน เกี่ยวข้องกับคุณไหม ไม่ว่าคุณจะใช้วิธีอะไร ต้องคืนเธอกลับมาให้ได้ อาฉันเสี่ยวหุย ฉันมาที่นี่เพื่อขอโทษคุณ คุณดูสิ คุณกู้ไม่ใช่คนแปลกหน้า เหอเจียหมิงถ้ามีเรื่องด่วนรีบพูดมา อย่ามาช้าเวลากินข้าวของเรา สาวสวย พูดคุยกับผู้ชายคนอื่นต่อหน้าฉัน มีความสัมพันธ์กันอย่างเปิดเผยอย่างหน้าด้านอีก เรื่องนี้ผ่านไปแล้วเดี๋ยวฉันจะคิดบัญชีกับคุณ ซูเสี่ยวหุย เรื่องวันนี้ฉันผิดเอง ฉันขอโทษเธอนะ เราก็เหมือนเดิมนะ เงินเดือนของฉัน ให้ทุนสนับสนุนฟรีกับบ้านเธอ เธอพูดอะไรวะ บ้านเธอบ้านฉัน เราคือครอบครัวนะ เฮซูเสี่ยวหุย ฉันรู้ว่าเธอกำลังงอนฉัน แบบนี้เธอกลับบ้านกับฉัน ฉันจะชดเชยเธออย่างดี ปล่อยฉันนะ เธอกล้าตีฉันเหรอ ฉันจะตีเธอนี่แหละ เธอกล้าตีฉันเหรอ ฉันจะตีเธอนี่แหละ ไม่ฟังดีๆก็เจอของจริงใช่ไหม ฉันยังขอร้องพ่อฉันแล้วนะ เรื่องที่เธอลาออก พรุ่งนี้เธอก็กลับไปที่โรงงานได้แล้ว ทำงานต่อได้แล้ว ขอบคุณนะเหอเจียหมิง แต่ตอนนี้ฉันมีอาชีพ ฉันไม่สนใจเรื่องของพวกเธอ เงินสกปรกจากโรงงานใจดำ ไม่อยากคืนเงินแล้วยังอยากให้ฉัน เป็นแรงงานฟรี อย่าไปรู้ฝันเลย รีบไปให้พ้น ไปให้ไกลที่สุดเลย เฮ้ผู้หญิงขี้เหร่ กล้าใหญ่ขึ้นแล้วนะ คุณอย่าคิดว่าผมไม่กล้าตีคุณ อ่ะ โอ้ย ตีผู้หญิง เหอเจียหมิงคุณยังถือว่าตัวเองเป็นผู้ชายอยู่ไหม อ่าอ่าโอเคซูเสี่ยวหุย ผมบอกคุณว่าทำไมคุณถึงเปลี่ยนใจอย่างกระทันหัน ที่แท้คุณไปอยู่กับเจี้ยนหัวเด็กแสบคนนี้ ใช่ไหม คุณ เหอเจียหมิง คุณอย่าพูดเรื่องไร้สาระที่นั่น คุณเป็นคนบังคับให้ผมต้องตัดขาดกันโดยสิ้นเชิง ซูเสี่ยวหุยคุณอย่ามาเสียใจ เฮ้ทุกคนมาที่นี่เร็ว จับได้ว่ามีเรื่องฉาวบนเตียงแล้วเฮ ทุกคนมาที่นี่เร็ว ซูเสี่ยวหุยและกู้เจี้ยนหัว ถูกผมจับได้ว่ามีชู้ โอ้ย ซูเสี่ยวหุยและกู้เจี้ยนหัว ถูกฉันจับได้ว่าอยู่บนเตียงกับคนอื่น สองคนนี้หนุ่มหล่อสาวสวยนัก พวกเขาทำเรื่องผิดศีลธรรมอยู่ที่บ้าน ถูกผมเจอเข้าอย่างจัง เหอเจียหมิงคุณมีหลักฐานไหม คุณก็แค่พูดไร้สาระตรงนี้ หลักฐานให้ทุกคนมาดูกันเร็ว นี่แหละคือหลักฐาน แบบนี้นะ คู่หนุ่มหล่อสาวสวยนี้ถูกผมเจอเข้า แค่คิดจะตีผมเฮ้ยกลัวเรื่องมันเปิดเผย ถ้าฉันไม่วิ่งเร็วแล้วก็ ชีวิตฉันคงจะหมดแล้ว เหอเจียหมิง ถ้าคุณยังพูดมั่วอีก ดิสเครดิตซูเสี่ยวหุย ฉันจะตีคุณด้วย เหอเจียหมิง กู้ต้าพี่คือตัวที่ฉันเชิญมาที่บ้าน มาทานข้าว ไม่ได้สกปรกอย่างที่คุณคิดหรอก ใครจะเชื่อคำโกหกของคุณล่ะ ถ้าฉันเข้าไปช้าอีกนิด ตอนนี้พวกเขาหมกอยู่ใต้ผ้าห่มกันหมดแล้ว เหอเจียหมิง คุณมีความสัมพันธ์อะไรกับฉันเหรอ ฉันจะทานข้าวกับใครคุณเกี่ยวอะไรด้วยล่ะ เหอเจียหมิง คุณกับซูเสี่ยวหุยก็ไม่ใช่สามีภรรยากัน คุณมีคุณสมบัติอะไรที่จะจัดการเรื่องของซูเสี่ยวหุย ใช่แล้ว คุณยุ่งเรื่องมากเกินไป ตอนนี้ซูเสี่ยวหุยเป็นโสด ซูเสี่ยวหุยกำลังคบกับใครอยู่ ไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเลย เฮว่างจริงๆ ใช่แล้ว มันไม่มีความเกี่ยวข้องกับคุณเลยนะ ยังกล้าคบซ้อนอีกนะ ซูเสี่ยวหุยฉันจะไม่ให้คุณเห็นของจริงนะ จะไม่สามารถควบคุมคุณได้แล้วใช่ไหม อุ้ย ซูฉันจะไม่ให้คุณเห็นของจริง จะไม่สามารถควบคุมคุณได้แล้วใช่ไหม โอ้โห ห้า สวัสดีค่ะซูเสี่ยวหุย ฉันขอประกาศอย่างเป็นทางการ ตั้งแต่วันนี้ไปเธออย่ามารบกวนฉันอีก ไม่ต้องก้าวเข้ามาในบ้านเราเลย ทุกคนได้ยินกันแล้วนะ นี่คือสิ่งที่เหอเจียหมิงพูดด้วยปากตัวเอง ขอให้ทุกคนเป็นพยานให้ฉันด้วย ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ฉันกับเหอเจียหมิงไม่มีความสัมพันธ์ใดๆ ดีมาก ดี ซูเสี่ยวหุย ความอดทนของฉันมีขีดจำกัด ถ้าฉันฟ้องเธอเธอจะต้องเสียใจ แค่เธออย่าเสียใจเองก็พอ ให้ฉันไปเถอะ ฉันจะดูว่าเธอจะกล้าแกล้งเสี่ยวหุยอีกไหม ฉันจะไม่ยกโทษให้เธอ เสี่ยวหุย ตอนนี้เธอคือสมบัติของฉัน ฮึ่มดี ถือว่าไร้กาจนะซูเสี่ยวหุย เราตัดขาดกันโดยสิ้นเชิง เดี๋ยวก่อน เสียใจเร็วขนาดนี้เลยเหรอ ซูเสี่ยวหุย ฉันรู้ว่าเธอไม่อยากปล่อยฉันไป กลัวแล้วใช่ไหม เมื่อกี้ฉันให้โอกาสเธอนะ เธอไม่รู้จักคุณค่าจริงๆ รบกวนทุกคนช่วยเรื่องหนึ่งได้ไหม ทุกคนรู้กันอยู่แล้ว เหอเจียหมิงให้ฉันเขียนใบนี้ ตลอดหลายปีที่ผ่านมาเขาหยิบเงินเดือนฉันไป รวมทั้งหมด สามพัน หยวน ถ้าเหอเจียหมิงไม่คืนเงิน ฉันจะไปฟ้องเขาที่ศาล ขอให้ทุกคนช่วยเตือนฉันในเวลานั้น สวัสดีซูเสี่ยวหุย ฉันจำเป็นต้องเป็นพยานให้คุณ คุณสบายใจได้ เจียหมิง รีบคืนเงินให้ซูเสี่ยวหุยเถอะ ใช่แล้ว เจียซูเสี่ยวหุยเลี้ยงลูกคนเดียวไม่ง่าย บ้านไม่ควรโลภเงินที่ไม่ถูกต้องนี้ ใช่ ใช่ คือไม่ควรโลภเงินที่ไม่ถูกต้องนี้ เงินฉันมีแต่ชีวิตไม่ได้ เงินฉันมีแต่ชีวิตไม่ได้ คุณจะเล่นมารยาทหรือ นี่เกี่ยวอะไรกับคุณ คุณมีสิทธิ์พูดด้วยเหรอ เฮ้เฮ้ เฮ้ เฮอเจียหมิง ถ้าคุณไม่คืนเงินของซูเสี่ยวหุย ก็อย่าคิดว่าหนีไปได้ ทุกคนจัดการกับคนนี้ รีบคืนเงินให้ฉันเถอะ จะตีให้ตาย คืนเงินคืนเงิน ฉันจะคืน เงินนี้ฉันจะคืนแน่นอนสบายใจได้ คืนคืนคืน ฉันจะคืนยังไงล่ะ ทำไมถึงหนีไป เจ้านายน้อยคนนี้หนีไปได้ยังไงคุณบอก ซูเสี่ยวหุยคุณอย่ากังวล เจียต้องคืนเงินที่เขาเป็นหนี้คุณ ฉันไม่ได้กังวลเลย แต่ฉันกังวลว่านี่จะกระทบกับพี่กู้ใหญ่ ชื่อเสียงของคุณไม่ดี โอ้ย ไม่เป็นไรเสี่ยวหุย จริงๆแล้ว โอ้ย เสี่ยวหุย คุณอย่าปล่อยให้มีผลกระทบอีกเลย ตอนนี้เรายังมีออเดอร์ใหญ่เลย พรุ่งนี้ยังต้องไปซื้อผ้าด้วยนะ คุณรีบกลับไปพักผ่อนให้เร็วเลย อูเซิน กู้ดาเกอร์ เพื่อนบ้านทุกคน วันนี้ขอบคุณทุกคนที่ช่วยฉัน งั้นฉันขอกลับไปพักก่อนนะ ทุกคนก็พักผ่อนให้เร็วหน่อยนะบ๊ายบาย ซูเสี่ยวหุย คุณยังอยากทำธุรกิจอยู่หรือไม่มีทาง